อย่าเปรียบเทียบดีกว่านะเดี๋ยวโดนผมนะพูดมาเยอะแล้ว ถ้าเปรียบเทียบให้ดีนะ ระหว่างไทยพม่าต้องเปรียบเทียบเรื่องรัฐธรรมนูญ ตกลงใครลอกใคร เราน่าจะลอกเขานะผมว่านะ แม้ต้องพูดได้ยาวนะเนี่ยผมพูดได้หมดนะเรื่องพม่าเนี่ยหลับตาพูดเลยแม้แต่การร่างรัฐธรรมนูญพม่า ฉบับนี้สองพันแปดเนี่ยมันกำหนดอะไรไว้ยังไงเสร็จแล้วลักษณะเดียวกันที่มากำหนดในรัฐธรรมนูญไทยสองห้าหกศูนย์มันไม่ได้ต่างกันเลยเนี่ยตกลง ใครลอกใคร <laughs> นี่แค่ลอกมาอย่างไม่หมดนะขนาดนี้ก็ยังยังโวยกันขนาดนี้แล้วแล้วถ้าขืนลอกมาถึงขั้นนั้นแล้วจะว่ายังไงเนี่ย
ถ้าลอกมาทุกทุกอย่างเลยใช่ไหม
นะ ปฏิวัติตามรัฐธรรมนูญนี่มันตลกแล้วนะหรือแม้แต่เหตุผลของการยึดอำนาจของมินอองหลายไหมเพียงแต่บอกว่ามีการเลือกตั้งไม่ ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมยึดอำนาจซะเลยมันตลกวะแล้วบอกว่ายึดอำนาจตามรัฐธรรมนูญนะมันมันน่าเชื่อไหมล่ะเพราะเหตุนั้นเราถึงได้บอกว่าเหตุการณ์มันไม่หยุดอย่างที่เราคิดว่ามันควรจะหยุดหรืออย่างที่มีแรงกดดันให้หยุด กันเนี่ยไปดูสิข้อหาข้อกล่าวหาที่มีต่ออองซานซูจีอ่ะมันอะไรกันอ่ะ ฮะ ผมยังพูดเลยตกลงมันยัดเยียดกันหรือเปล่าวะมันเหมือนหลายๆคนที่ทำกันยัดเยียดข้อหากันหรือเปล่า ต้องสามสี่ข้อหาแล้วเนี่ย แม้กระทั่งข้อหาว่าไปยุยงให้เกิดให้ประชาชนมาต่อต้านก็จับเขาไปแล้วเขาไปยุยงตรงไหนกัน <laughs> ข้อกล่าวหาเพื่อที่จะหาเรื่องยึดอำนาจหรือเปล่าล่ะใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้น อย่าไปเปรียบเทียบกับของไทยเลย อย่าหาเรื่องเลย <laughs> รู้ๆกันอยู่ โอ้ย พูดกันเยอะ เราเห็น ทั้งความพยายามที่จะแก้ไขกับความพยายามที่จะไม่แก้ไข ควบคู่กันไปอย่าง ก้าวร้าวรุนแรง ผมอยากจะพูดอย่างนี้เสร็จแล้วไม่รู้นะผมยังพูดเอาแค่ประเด็นเดียวตอนนี้หันกลับมาพูดถึงเรื่องว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็แก้กันทีละมาตราทีละประเด็นใช่ไหมเอามาตราเดียวผมก็คิดว่าพูดกัน ตรงประเด็นหรือเปล่าโดยเฉพาะประเด็นเรื่อง สว ใช่ไหม เลือกกันเองตั้งกันเองเป็นกันเองอะไรเหล่านี้ แล้วก็บอกว่าจะแก้ เรื่องอำนาจของสวที่จะไม่ให้ เป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าแก้แค่นั้นแล้วเนี่ยไอ้การแล้วมันก็กลับไปตั้งกันเอง เลือกกันเองตั้งกันเองเป็นกันเองแล้วมันจะไปแก้ไอ้อำนาจตรงนี้ได้ยังไง ถ้าจะแก้ตรงนี้ทำไมไม่แก้เราว่าให้การ มาการมาเป็นสวนี่มาจากการเลือกตั้งซะเลย อำนาจมาจากตรงนั้น ไม่ใช่มาแก้บอกว่า เลือกกันเองตั้งกันเองเป็นกันเองแต่ว่าอย่ามีอำนาจเลยมันจะแก้อะไร เดี๋ยวมันเลือกกันเองตั้งกันเองเป็นกันเองมันก็ไปมันก็ไปมีมันก็ไปตั้งกันเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นมัน ไม่รู้นะกำลังจะบอกว่าเอ้ยถ้าจะแก้ก็แก้ให้มันถูกประเด็นหน่อยไม่ใช่ไปแก้แค่บอกว่าไม่ให้มีอำนาจแค่นี้เหรอทำไมไม่แก้ไปซะเลยแล้วว่าไอ้ไอ้การที่มาของสวนี่มาจากการเลือกตั้งซะเลยเมื่อมาจากการเลือกตั้งแล้วซะเลยเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปบอกว่า มีอำนาจไปแต่งตั้งใครโดยเฉพาะหรอกเสวยสุขกับการเป็นสวตั้งเลือกกันเองตั้งกันเองเป็นกันเองมาอย่างนี้แล้วเนี่ย เพราะนั้นมันก็คงจะแก้ไม่ได้หรอก ในที่สุดตอนนี้ก็พูดว่าแก้ไม่ได้มาวิธีแก้อย่างเดียวก็ต้องรัฐประหารแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญสมัย เอ้ยหมายไปอย่างนั้นมันก็ไปกันใหญ่แล้วใช่ไหม ตกลงว่าเราก็อยู่ในวัฏจักรแห่งความชั่วร้ายอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาไปไหนที่ไหนได้ที่ไหนล่ะประเทศเรามันควรจะเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ตั้งเยอะแยะ แมวนี่เรากำลังจะพูดเรื่องพม่าหรือพูดเรื่องอะไร
ไม่พอนึกแล้วก็